สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่ นะครับ ก็จะสอนวิธีการสลับรางรถไฟนะครับ โอเค อย่างนี้ไปเลย สร้างโลกได้ ฟึบ วิธีการสลับรางนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ หาที่ดีๆ ที่รางรถไฟสองอันมาเจอกันนะครับ ก็อย่างแรกก็ต้องมีรางรถไฟ แล้วก็คันโยก คันโยก แล้วก็รถไฟสำหรับคนนั่ง สร้างแบบง่ายๆ ก็แค่ปึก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  โอเค อย่างนี้ สมมุติว่าถ้านั่งรถไฟเนี่ย ไม่ใช่รถไฟ ถ้านั่งรถไฟเนี่ย เอ้า รถไฟมีสองอันได้ไง จะเอาอันเดียว นี่คือรางรถไฟและนี่คือรถไฟใช่ไหม ไอ้นั้นมันก็จะหมุนไปอย่างนี้ หมุนไปอย่างนี้ หมุนไปอย่างนี้ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนไม่ บางคนอาจจะเปลี่ยนว่า เฮ้ย ถ้าเปลี่ยนนะ เปลี่ยนแบบนี้เลยนะเว้ย ตีเนี่ยทิ้งเนี่ย แล้วมาทำเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วมาทำทางตรงเงี้ย แล้วก็วน เนี่ย วนอย่างเงี้ย วนอย่างเงี้ย เราจะบอกวิธีทำ คันโยกมาปัก อ๋อ ไม่ใช่ละ ผิดที่ ผิดที่ ให้จริงไม่ได้มาตรงนี้ โอเค มาทางเดิม มานี่ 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 นี่ เอาไว้ คันโยกไม่ใช่เหรอ โอเค คันโยก แล้วก็คันโยกตรงนี้ ถ้าคุณหมุนคันโยกตรงนี้มันก็จะ อืม มั่วละ มั่วละ นี่ได้แล้ว มันจะเป็นแบบนี้ มันจะสลับไปที่อื่น ถ้าสลับทางนี้ขึ้นมาทางเล็กๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ถือว่าทำได้แล้วนะครับ ทดสอบจะมาทดสอบกัน นี่ ทดสอบแบบนี้เลย ผมทำไว้สามอันนะ ถ้าเรามานั่งรถไฟแล้วมาตรงนี้ แล้วก็นั่งไป แล้วก็ไป มันจะต้องวนกลับใช่ไหม ถ้าอยากไปทางเนี้ย ก็แค่หมุนแค่ เออ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 มันต้องหมุนคันโยกไม่ใช่เหรอ เอาใหม่ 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 วางแป๊บ เพื่อไม่เสียเวลาก็ไปเลย ฟึบ สม- สมมติว่าตรงนี้เราจะไปทางนี้นะ กด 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 เอ้า เอาใหม่ เอาใหม่ อีกรอบ อีกรอบ โอเค คราวนี้เราไม่ต้องไป อืม มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ก็รอรถไฟมา แล้วก็มาทางนี้ สงสัยต้องผลักรถไฟไป นี่ผลักได้แล้ว มันก็จะมาทางนี้ แล้วก็กลับมา กลับมาดิ เอาไป ไป เออ นี่แล้วก็ไปทางนั้น อันแน่ แล้วก็ พักไป พักไปดิ มันก็จะไปทางนู้น ใช่ไหม ใช่ไหม เออ เอาไปดิ เอาหาย นี่ก็แค่สลับรางแค่นี้ แล้วก็วนกลับ แล้วก็มาทางนี้ได้ แน่ๆ เราไม่ต้องมา แบบต้องวนอย่างนี้ครับ แค่วนอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่คือวิธีการสลับรางรถไฟนะครับ แล้วก็ขอจบเป็นแค่นี้นะครับ สำหรับคนที่ดู ขอบคุณครับ ไปละ บ๊ายบาย